สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิษณุโลกแย่แล้ว สั่งปิดด่วน 3 ตลาดสดและวัด พิษณุโลกวุ่น สั่งปิดด่วน 3 ตลาดสดและวัด หลังพบผู้ติดโควิดเพิ่มสูง วันที่ 3 พฤศจิกายน 64 นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ในฐานะประธานศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่า มติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกลงมติผ่านระบบออนไลน์ด่วน เมื่อเวลา 17:30 น.ของวันนี้ สั่งปิดตลาดและวัดรวม 4 แห่ง เป็นเวลา 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 64 หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีดังนี้ 1. ตลาดสดเทศบาล 1 ตลาดใต้ ถนนบรมไตรโลกนาถ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง พบผู้ติดเชื้อจำนวน 2 ราย 2 ตลาดสดเทศบาล 6 ตลาดร่วมใจ อาคาร 2 ถนนเอกาทศรส ตำบลในเมือง อำเภอเมือง พบผู้ติดเชื้อจำนวน 2 ราย 3 ตลาดสดเทศบาลบางระกำ อำเภอบางระกำ พบผู้ติดเชื้อจำนวน 8 ราย และวัดเสนาถ ตำบลท่างาม อำเภอวัดโบสถ์ พบผู้ติดเชื้อจำนวน 6 ราย ทั้งนี้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก กำหนดตรวจคัดกรอง ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี ATK และ PCR ในตลาดสดทั้ง 3 แห่ง และมอบหมายหน่วยงานท้องถิ่นดำเนินการทำความสะอาด และจัดมาตรการควบคุมโรคตามมาตรการสาธารณสุขต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ